ณตอนนี้แพ้นะครับแต่ว่าลอง ถ้าสองหมดก็โดนถ้าสองหมดก็ ลาจาก ไม่งากูมาทีนึงนี่เรียบร้อยได้
Often have scarlet dreams that are
ของมากเพื่อนมวยกูเอง หลบหลบนะฮะ เออคือ กับ แบบนั้น แล้วดูผมสามารถครับ CookieLand Shop เติม ROV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ Veres นะจ๊ะ อันนี้มีเพื่อนขอมาเต็มเลยว่า เล่น Veres ให้ดูหน่อยทำไม Veres มันเล่นไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนการตามตรงนะครับ มันแพ้เยอะ ถ้าผมเจอ Veres ผมก็จะเอาโอเมนนี่แหละมาตบมันนะครับ แบบนี้เลย แล้วคอนเทนต์วันนี้เราจะเป็นสายแรงนะครับ ซึ่งถ้าสายแรงบอกตามตรงว่าถ้าโดนล็อกทีเดียวคือแพ้นะครับ คือโยนมันก็มาเดแต่ว่าต้นเกมเราได้นะเว้ย วิ วิ ทำไมวะ มันเอา โอ้โหมึงเอาพลังแฝงต้านมาปะเนี่ย กูตัน ไม่เข้าร้อยเลยมา ฮะ เกิดมาอีกครั้ง พี่ต้องได้คิว พี่ต้องได้คิว พี่จะสวนพี่ต้อง โอ้โห พี่ไม่ได้เดี๋ยวพี่ได้แอซิก็พอ อย่างนี้ เราจะไม่เฉียดกับโอเมนเลยนะครับ แต่จริงๆอ่ะ สามารถออกดิมิเชอร์ใน patch นี้นะหรือออกถึกๆก็กระโดดออกมี flicker เอามาอะไรอย่างนี้นะครับเออสู้กับพี่แกเพราะว่าเราไม่ไหวจริงๆตัวนี้ นี่ผมเจอเวเลสถ้าแบบ
Get away from me!
กดโอเมนอะ มันไม่มาว่ะ อาจจะมีเหลืองว่าตรงนี้
Life is a
ดึงเดชนะจริงดึงดิ หยอกเพื่อน <laughs> มันดึงนี่กูร้องเลยเนี่ย ดึงกูทำไมวะไม่เอ้ย โอ้เต็มเต็มครับสามตัว มังกร ไม่เอากูตีไปงั้นแหละ กูกลัวเหมือนกันเพราะว่าด้านบนไม่มีใครเลยเนี่ย
That's
ฟ้าโดนฟ้าโดนฟ้าโดน ฟ้าจะโดน เอาเร็ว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 ตอนได้ไฟเร็วตอนได้ไฟเร็วที่มานั่งซูมนี่กูชอบเลยซูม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  ซูม ไม่ โอ้โหกูรักใช้ ขอดูเลือดก่อนบรัด เออ สุดจัด ประดัดคิก
Those with brains don't often use them.
สามเจาะนะครับก็คือสามสีเจาะสามร้อยในตำนาน ต่อยเซมเบ้ ไม่รู้ว่าปัจจุบันเขายังเล่นหรือเปล่าตอนนั้นผมก็แบบคนนั่งดูอยู่เลยคนนั่งดู YouTube อะหาจัด
Fighting makes me feel truly complete.
รอจำครับ โอ้ค่าคือ The Jump วายไปละ อย่าให้โอเมนล็อกนะครับณตอนนี้แพ้นะครับแต่ว่าลอง ถ้าสองหมดก็โดนถ้าสองหมดก็โดนเพราะกูแรงจัด รู้เจาะร้อยนะครับซึ่งแต่ก่อน จะเล่นเป็นสายแบบ Golden Spirit Dragon Claw กันก็จะเป็น rune ตีไวแต่ก็เบาๆหน่อยมันจะเบา หน่อยนะครับ
Life is a battle.
ยุคนี้เน้นแรง เน้นเจาะร้อยไม่เน้นตีนะครับเน้น skill อย่างเดียว หรือแบบมันจะไปมันจะเคยมีอีกโซนหนึ่งก็คือแบบ Awake Spirit Stain นะเอ้ย Awake Spirit Dragon Claw ก็ rune ตีไวยี่สิบหกเหมือนกัน นี่ก็เปลี่ยนโดดยัดอย่างเดียวเลยครับ
I often have scarlet dreams that are full of blood.
เอาไปเล่นกันได้นะแต่ว่า ยากสายนี้ยากนะครับ ผมว่ามือใหม่ก็อาจจะแบบ มูรามาซ่าของกันดิมิเชอร์อย่างเงี้ยอันเนี้ยเออ เอาไปก่อนแล้วค่อยแบบเล่นแรงๆนะฮะ แล้วอยากเล่นก็เล่นเลยไม่ห้ามนะฮะดาวใครดาวมัน
I kill for a living. Come hither.
ปล่อยได้ปล่อยไปครับเอาไปเลยพี่ เวทเลยกูไม่ไหวกับมึงละ ยิ่งเราออกรองเท้ากันรองเท้ากันซีซีแบบ นี้ครับโอ้โหแม่งปาดทีครับ
Fighting makes me feel truly complete.
ลองไหมล่ะ คนดู ห้า ให้สี่ขอมากดสองอีกทีขอขอมากด skill สองอีกทีหนึ่งโบเคนกูมาแล้วแรงแน่ กดสองนี่เพื่อน ชี้หายแล้วอ่าสองแล้ว สองแล้วกูไปดีกว่า เสี่ยวฟิกหนึ่งครับ ฟิก skill หนึ่งเมื่อกี้ถึงนะก็เลยกระโดดออก
Those with brains don't often use them.
รอใหม่อีกทีครับ
What a shame.
เก้า สองแล้ว สองแล้ว แม่งเอ้ย สเต็ปพังขออีกเวฟหนึ่ง มึงเอ้ย
I often have scarlet dreams that are full of blood.
ช่างยากลำบากซะเหลือเกินคอนเทนต์ ตัวก็แพ้ ออกแรงๆอีกจะยืนยังไงครับเนี่ย ทารอน โอมินออกทารอนกันซีซีตัวเขาบางนะครับถ้าไม่ได้กด skill สองนี่ก็คือเป็นตัวบางตัวหนึ่งเลย
Life is a battle.
นะตอนนี้นะ สอง ฮ่าฮ่ากูใส่แม่งแล้วจริงๆแล้วมึงไป เฮ้ย จะตายแล้วเพื่อน แต่น่าจะวาร์ปแล้วป่ะ
Smell.
หิวครีปหิวครีป โอเคครับนะตอนนี้เรายังพอแกล้งโอเมนได้นิดนิดหน่อยหน่อย มันได้ ฮารอนมันได้ดีเบเชอร์หรือเกาะสะท้อนเกาะอะไรก็แล้วแต่นะกูตาย ไม่ต้องออกตัดเลือดเจอไปเล็บไม่ต้องออกตัดเลือดกูตายแน่นอน ไม่ได้จำได้ขึ้นใจเลยเวเลสทำไมไม่ออกตัดเลือดวะออกทำไมวะ แต่แล้วแต่เกมแล้วแต่เกมแต่ส่วนใหญ่ไม่ออก
Brains don't often use them. What a shame.
อยู่ในเลนรัวๆตอนนี้โดนโอเมนกักนะ เพื่อนเอากลางให้แบบนี้ครับ ต้องฝากเพื่อนแบกนิดนึงนะตอนนี้นะ ในไฟอย่างเดียวครับเรารอในไฟอย่างเดียวเลยเทมนี้ ลาก่อนนะลาจากนะกูเบื่อหน้ามึงแล้วไปเล่นกับคนอื่นบ้างดีกว่า ลาจาก นี่ไงกูมาทีนึงนี่เรียบร้อยได้ของด้วย มันต้องแบบนี้ โอเมนไม่กักอยู่นั่นแหละเลิกรักแล้วกักก่อนนะเตง ยังไงสิ รอโดดอย่างเดียวครับ เดอะจัม ต่อยมันเพื่อนเฮ้ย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 ยังไงสิเราไปดูเชิงมวยดีกว่า ดูเชิงมวยกันดีกว่า
Often have scarlet dreams that are full of
ของมาเพื่อนมวยกูเอง หลบหลบนะ เออกูโดนกูแทงอะ
Your team has destroyed a tower.
ซ้ายขวาซ้ายขวาขึ้นลงมาร์ดาบแดงเลยอันเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยไปบิ้ว เจาะ แดงมุรามาสะ หลังดาบแดงนะครับ ตำนานเอ้า เอ้าไม่ได้ดูเวลาเลยวับบอกได้
Use them. What a shame.
สวัสดีครับผมมาแล้ว กับ แบบนั้น แล้วดูผมสามารถครับ
It's over.
ตัวบางๆเท่านั้น เซตนี่ มันจะซอยว่ะมันจะซอยว่ะ นั่นแน่ นั่นแน่ มั่นใจนะถ้ามั่นใจว่า มันหลบเราไม่ได้หรือ จังหวะแบบ
I kill for a living.
จังหวะงงๆอ่ะโดดเลยนะครับ เดี๋ยวมันต้องมีจังหวะที่ผมพลาดเพราะว่าบางทีรีเฟกฝั่งตรงข้ามก็ไวนะฮะ
นิ้วทำด้วยอะไรกันโคตรไว ว่าจะแดงซะหน่อยเกรงใจครับนาคอสให้นาคอสดีกว่า
Fighting makes me feel truly complete.
รอใครเข้ามากูกระโดดบึ้มอ่ะโกโก้คันแน่นอน ใครเปิด ใครเปิดวอร์ด มันวางวาดปักวอร์ดปักวาดเออแก้หน่อยครับ
Mmm, that familiar smell.
ถือว่าตอนนี้ฟาร์มเอาดาบแดงก่อนแล้วกันนะครับขาดอีกเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ประมาณ สามสี่ร้อยโก
Come hither.
โอ้ย <laughs> เกือบโดนละ ต้องเล่นกับมอตอสป่ะผม
I often have scarlet dreams that are full of blood.
ว่า เราเล่นเน้นจังหวะสอง เออ ไม่เข้าสักทีผมก็หาจังหวะไม่ได้อะ
Come hither.
มาแล้วป่ะ พร้อมแล้วเพื่อนเข้าให้กูที
Life is a battle.
ปกติกูจะเปิดแต่ว่าไอ้ที่นี้มันเปิดไม่ได้ กูเปิดเองก็ได้มา ห้าสี่สาม เปิดเองก็ได้ เปิดเองก็ได้ทำอะไรกันเองเปิดเองก็ได้
Feel free to try again.
รอเปิดอีกทีครับ โอ้ยอติทั้งวันเลยไหมพี่ ไปละ เจ็บจัด ห้าสี่สามสอง เออ
It's
ยังไงซิ
Has been defeated.
เดี๋ยวเจเจาะสามร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เต้า เต้าอ้วง
Over.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยว้าวนะว้าวนะโมเมน กูสวนตัวหลังดิครับ โอ้น่าจะให้กูสะบัดหน่อยเพื่อนกูจะได้ดูดเลือด เอามาเอาอีกที หนึ่งหนึ่งอย่ายืนงงหนึ่งหนึ่งอย่ายืนงงหนึ่งหนึ่งอย่ายืนโอ้โหนกกระจิบเป็นฝ่ายนกกระจิบโอเมนของโอเมนที่แข็งแกร่งกว่าครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหมวย กอเลียสว่ะ สเต็ปจัดอ้าว
I often have scarlet dreams that are full of blood.
กูไม่ทำอะไรเลยผมไปทำเลน มานะอันนี้มันสิบ ห้าทีแล้ว ผมก็รอไอ้เจ้าแม่โรเมียรำคาญไม่มากไม่ตันทั้งวัน ไม่มันมันไม่เน้นร้านนะมันเน้นเปิดพุ่ม ฟีบ ช่วยมวยเคลียร์ดีกว่าเพราะว่าผมจะได้ของ ยังไม่ได้อีก น่าจะเว็บนี้นะครับโดดใส่เลย มุน ยังบ่ได้
That familiar smell.
เร็ว ไม่ได้อีก การที่เราแรงขนาดนี้ เคียวกูมาแล้ว ใครพลาดโดนกูใครพลาดโดนกูใครพลาดโดนกู
Life is a battle.
ไป โอ้รีเฟกมันไวจังวะ ยับเลยโอ้ยับเลยจังหวะสวน กูพาเพื่อนโยน ตายห้า
Minchung Horror
เฮ้ย เหนื่อยเลยว่ะเกือบแพ้ รอรอเพื่อนเกิดนะครับ กูล่วงก่อนเลยคนแรก มาละเล่นเล่นดีๆละแม่งโยนครั้งนึงเดี๋ยวแม่งเกมพลิก
Fighting makes me
ถึงเลยถึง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 ไอ้ฮะถึงไอ้ฮะถึงไอ้ฮะถึง
Come hither.
ล่วง โดนกูจิ้มมาฉีดยาโดนกูจิ้มฉีดยาอ้าวตายเรียบร้อยอย่างนี้ดูดเลือดดูรัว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  มันเจเจาะสามร้อยดีไหม เจาะสองร้อยมันเบาไป กูไปละ กูไปฟาร์มละว้าย เอาใจช่วยนาคอสไม่ไหวกูเอง แบบนั้นนะสวยเพื่อน เฮ้ยวันวัน เหนื่อยชิบหาย
Get away from me.
<laughs> โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเวเลสสายเจาะ สามร้อยในตำนานนะครับก็ ต้องบอกตามตรงว่าเล่นยากถ้าโดนโอเมนกักจริงๆนะครับเลิกรักแล้วกักก่อนอ่ะแม่งตบตบยับเลยจริงๆเดี๋ยวไปหาเล่นนะครับก็เล่นเอาตาที่สะดวกสบายดีกว่านะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไม่ค่อยแรงนะเน้น burst อย่างเดียวครับ